สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับ การแข่งขันฟุตบอลกีฬาระหว่างโรงเรียนครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีครับ ประเภทกครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ กรมพลศึกษาเดลินิวส์ครับ เปิดเข้ามาแล้วอ้าวได้ชาร์จด้วยแต่ว่าโอ้โหยังกดไม่ลงครับ ทางด้านเมธาพัฒน์ครับ ได้ทักทายก่อนเป็นจังหวะแรกของเกมครับทางด้านนนทบุรีวิทยาลัยครับนี่กับภาพช้าครับเปิดเข้ามา ในกรอบหกหลาไม่มีใครประกบด้วยครับตรงนั้นครับเมธาทัศน์ ค่อยๆเล่นตามจังหวะไปแล้วเปิดขึ้นหน้ามา บอล ตกพื้นหน้ากรอบลองยิงสวนโอ้โห super save แล้วยังเคลียร์ไปได้ครับ โอ้ใช้จังหวะวางบอลยาวแล้ว ได้ผลเลยสำหรับเทพศิรินทร์ครับดูภาพช้าครับ นี่ครับบอลตกพื้นแล้วโอ้เป็นใจมากๆเข้าซ้ายลองกดดูตรงนี้ยัง super save ได้ครับทางด้าน อัครวินครับ ยังพักบอลเล่นไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบการแข่งขันในช่วง ครึ่งเวลาแรกครับ นนทบุรี วิทยาลัยครับยังเสมอกับโรงเรียนเทพศิรินทร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยว ผลงานส่วนตัวนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับพุทธินันท์ วางเข้ามารุนในกรอบเสาแรกเขี่ยมาแล้วอ้าวพักออกได้ปฏิญญาลองยิงโอ้โห ไม่ฉลับด้วยครับจังหวะได้ลองยิงของปฏิญญาแต่ว่าหูบอลไม่ตรงกรอบครับ นี่จังหวะวางขึ้นมาแล้วบอลกระดอนพื้นโอ้โหเคลียร์ไม่ดีครับ สกิดมาเข้าทางครับพักอกแล้วได้ซัดด้วยขวาของปฏิญญาแต่ว่าโอ้ บอลมันยังหลุดเสาออกไปครับ วางขึ้นหน้ามาเคลียร์ก่อนครับ หน้ากรอบเขตโทษลองปั่นดูลูกนี้บอลโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ อูได้ทักทายเรื่อยๆเลยครับนนทบุรีครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ อูจากของราชจันทร์ประโคนครับ นี่ครับจังหวะเคลียร์ออกมาแล้วอูดึงจังหวะเล่นได้สวยมากครับจับบอลลงแล้วเลือกที่จะ ปั่นลูกนี้แต่ว่ายังไม่ตรงกรอบครับโอ้จากกลินเนี่ย ในกรอบเขตโทษได้เทลูกนี้บอลโอ้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห โอ้พุทธินันท์ครับได้เทคแต่ว่าหูบอลยังหลุดกรอบออกไปครับ อูโดดเด่นมากๆครับวันนี้ครับพุทธินันท์ครับดูภาพช้าจังหวะ เล่นลูกเตะมุมเข้ามาของนนทบุรีครับ เปิดเข้ามาแล้วโอ้โหได้ วิ่งมาเทคเลยครับพุทธินันท์แต่ว่าบอลยังหลุดกรอบออกไปครับ สกอร์ที่ต้องการนี่ยังไม่มาครับ พุทธินันท์ ไม่ยอมปล่อยบอลออกครับ อิทธิเดช อิทธิเดชข้ามฟากมาตรงนี้บอลตกพื้นแล้ว ลองยิงตรงนี้โอ้โห super save ครับ โอ้โหอาคานาวินครับ ยังไม่ยอมให้เทพศิรินทร์ครับดูภาพช้าครับ โอ้จังหวะเปิดเข้ามาตรงนี้ครับ โอ้แล้วบอลมาเข้าทางคนนี้ครับธนพัฒน์แล้วโอ้โหอาคานาวินครับ super save ช่วยนนทบุรีไว้เลยครับ ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับแล้วเทพศิรินทร์จะสวนมากลางสนามกะกักกันอยู่ตรงนี้แล้ว ได้ด้วยครับอิทธิเดช อิทธิเดชอิทธิเดชสับหลอกแล้วได้ลองยิงตรงนี้บอลโอ้โหชนเสาจังหวะซ้ำยังไม่ได้ครับโอ้โห เทพศิรินทร์ครับ โอ้โหจังหวะ ช้าจ่อๆยิงไม่ได้ครับตรงนั้น อัคนาวินยังเซฟได้ครับแล้วนนทบุรีครับโต้ขึ้นมา มองแล้ว ลองโอ้โหจะชิปมาตรงนี้ต้องเช็คระยะก่อนครับ โอ้จังหวะของเทพศิรินทร์ครับ ยังยิงประตูขึ้นนำไม่ได้กล้องจับมาเลยครับ อัคนาวินครับ นี่ครับโอ้จังหวะไปกับบอลของอิทธิเดชทำได้ดีมากๆแล้วครับแล้วได้ลองยิงตรงนี้บอล ไปชนเสาครับก่อนที่ จะได้ซ้ำอีกทีของทางด้านกิรติพงศ์ครับแต่ว่ายัง super save เลยครับโอ้โห จะเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ แล้วโอ้โหผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดจบ การแข่งขัน สำหรับคู่นี้ไปเลยครับ เป็นทางด้านนนทบุรีวิทยาลัยครับเสมอกับโรงเรียน เทพศิรินทร์ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ